ตอนนี้ก็เวลาที่นิวยอร์กประมาณเกือบ3 ทุ่มแล้วครับผม ก็ หลังจากที่ ลืมบอกไปครับที่นี่ย่านไชน่าทาวน์นะครับ โอ้โห แม่เหมือนบ้านเราเลยเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้ห้องพักกัน ด้วยการรอคอยตั้ง 4-5 ชั่วโมง แล้วก็ เกิดเริ่มหิว ว่ากันตรงๆเลยแล้วกันครับก็นั่งรถ subway ก็คือเหมือนกับรถไฟใต้ดินบ้านเราแหละครับมา
มันมีกลิ่นเหมือนตลาดคลองเตยเลยครับ
โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับพี่ห่างยังบอกเลยครับว่าเหมือนตลาดคลองเตย ก็คือนั่งรถ subway กันมาครับคือรถไฟใต้ดินอีกรอบหนึ่งสาเหตุ ที่คนที่นิวยอร์กส่วนใหญ่ นั่งรถ subway กัน นอกเรื่องครับอันนี้สภาพ สาเหตุที่คนที่นี่เขานั่ง subway กันส่วนใหญ่ก็เพราะว่าที่จอดรถแพงมาก เราต้องหาที่จอดรถเองด้วย คนส่วนใหญ่ก็เลยจะใช้ subway เป็นหลัก แต่ที่นี่ก็ รถเยอะใช้เล่นเหมือนกันนะครับลองดูครับ อันนี้ก็เป็นมื้อที่สองครับ หลังจากที่เราไปไหว้พระกันแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยง สุดยอดครับผมอ่ะ คร่าวๆกันแค่นี้ก่อนเลยครับเห็นแต่ตูดครับ พอเดินตามหลังถ่ายอ่ะว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวว่ากันว่างแล้วจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะครับ